สวัสดีค่ะ ที่นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
โดยมีโครงสร้างคณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดังนี้ หนึ่ง คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ สอง คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สี่ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ห้า คณะพยาบาลศาสตร์ หก วิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง
และสาขาในดวงใจของพวกเราที่จะนำมาเสนอในวันนี้ นั่นก็คือ
สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์นั่นเองครับ ลบภาพจำเดิมๆของวิชาภาษาไทยไปได้เลยครับ เพราะที่นี่ไม่ได้สอนแค่ให้คุณอ่านออกเขียนได้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การศึกษาในตำรา แต่มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่น การเป็นพิธีกรในกิจกรรมต่างๆ การลงมือสำรวจและเก็บข้อมูล รวมถึงการฝึกสอนที่ปฏิบัติจริงครับ
เห็นสถานที่กันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟังคำยืนยันจากรุ่นพี่ว่าเรียนสาขาภาษาไทยแล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กับพี่ๆที่เรียนสาขาวิชาภาษาไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เวลาเรียนภาษาไทยนี่พี่เครียดไหมคะ
เออมันก็มีเครียดค่ะบางรายวิชาอะไรแบบนี้ที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็แบบเหมือนแบบทบทวนแล้วก็ยังไม่เข้าใจมันก็อาจจะมีเครียดบ้างแล้วก็แบบจัดการเวลาไม่ถูกจัดการเวลาไม่ได้แบ่งเวลาไม่เป็นก็เครียดค่ะ
ครับ และอยากให้พี่เอ่อนิยามคำว่าครูภาษาไทย S S K R U สำหรับพี่คืออะไรครับ
ครับสำหรับครูภาษาไทยของ S K R U นะครับก็อยากให้น้องๆมองลงมาที่คณะที่เป็นคณะของสาขาวิชาภาษาไทยก่อนครับคณะของสาขาวิชาภาษาไทยก็คือคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์นั่นครับนั่นก็คือว่าชื่อของคณะก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าคนที่มาเรียนภาษาไทยที่นี่หนึ่งต้องสอนเป็นต้องรู้จักเด็กต้องอยู่กับเด็กให้ได้ต้องมีความรู้และที่สำคัญครับต้องรู้จักการพัฒนามนุษย์นั่นเองครับ
ค่ะ แล้วจากวันแรกจนถึงวันนี้พี่รู้สึกว่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะพี่ก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะจากที่พี่ไม่กล้าแสดงออกเลยพี่ได้มานำเสนอหน้าชั้นได้พบปะเพื่อนๆมากมายแล้วก็ได้เรียนในวิชาที่พี่ไม่เคยเรียนพี่ก็รู้สึกว่าพี่เนี่ยมีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ แล้วพี่มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆที่ลังเลว่าจะเลือกเข้าศึกษาต่อที่ครูภาษาไทย S S K R U ไหมครับ
ค่ะสำหรับสาขาของเรานะคะ วิชาที่ง่ายก็มีวิชาที่ยากก็มี แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน จะมีเพื่อนๆพี่ๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ส่งแรง support ให้ทุกคนเดินไปพร้อมกันค่ะ
โอเคครับผมพี่ๆมากๆครับสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้ คณะที่ปั้นครูยุคใหม่ที่เข้าใจความเป็นมนุษย์ สาขาภาษาไทย คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ไม่ใช่แค่การมาเรียนเพื่อรับปริญญา แต่คือการเดินทางเพื่อค้นหาศักยภาพในตัวเอง หากคุณกำลังมองหาที่ที่ให้มากกว่าความรู้ แต่ให้ทั้งครอบครัว ประสบการณ์ และความภาคภูมิใจ ที่นี่คือคำตอบครับ
มาเป็นครอบครัวภาษาไทยด้วยกันนะครับ